สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวเจ๊เล็กเนื่องในโอกาสเทศกาลตรุษจีน เจ๊เล็กนำเสนอต้มเยื่อไผ่ มีวัตถุดิบดังนี้ มีไก่บ้าน มีเยื่อไผ่พระเอกของเรื่อง มีสามเกลอ มีเห็ดหอม มีดอกไม้จีน มีเครื่องตุ๋นยาจีน ตั้งน้ำ แล้วเรามาเตรียมสามเกลอ สามเกลอก็มีรากผักชี กระเทียม พริกไทย โขลกให้ละเอียด แล้วก็ตักพักไว้ แช่ดอกไม้จีน แช่เห็ดหอม แช่เยื่อไผ่ ต้องเบามือที่สุดเยื่อไผ่ แช่เสร็จแล้วเราก็มาตัดตูดเอาตรงที่แข็งออก แล้วเราก็มาบีบน้ำ บีบให้เบามือ แล้วมาตัดพอดีคำ แล้วก็สามเกลอใส่น้ำ ตั้งน้ำที่เดือดแล้วใส่ปรุงรสด้วยรสดี แล้วก็ใส่เครื่องตุ๋นยาจีน แล้วก็มาหั่นเห็ดหอมใส่ลงไป แล้วก็ใส่ไก่บ้านลงไป ดอกไม้จีนลงไป เห็ดหอมลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็รอเดือด แล้วก็ใส่เยื่อไผ่พระเอกของเรื่อง ซีอิ๊วเห็ดหอม ชูรสถ้าชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่คนอใส่แล้วจะนัว ปรุงรสตามที่เราชอบ เยื่อไผ่อร่อยมาก เป็นอาหารที่อร่อยมาก เครื่องตุ๋นยาจีนบำรุงร่างกาย ใครได้ทำสูตรนี้ต้มเยื่อไผ่จะบำรุงร่างกาย ร่างกายจะแข็งแรง ทุกอย่างหาซื้อได้ที่ร้านเจ๊เล็ก ร้านเจ๊เล็กมีทุกอย่าง อร่อยมาก อร่อยที่สุดในโลก เครื่องปรุงรสทุกอย่างหาได้ที่ร้านเจ๊เล็ก ร้านฉัตรแก้วที่อยู่ตลาดศาลาน้ำเย็น ของสดของแห้งมีทุกอย่างอยู่ในตลาดศาลาน้ำเย็น ร้านฉัตรแก้ว